มีอยู่สองสามคนแถวนี้นี่จะเป็นน้าที่เขาเล่นประจำเลย
ความหมายของบทเพลงโอคุคองที่มีเนื้อหาถึงความสามัคคีหรือการประสานใจที่ได้เสียงแมนโดลินจากการบรรเลงของสมหมายดำขำช่วยให้ช่วงเวลาหลังงานบุญไม่เงียบเหงาเพราะมีลานพักเชิงเขาภายในวัดปรังกาสีเป็นที่รวมตัวเนื่องจากที่ผ่านมาวัดปรังกาสีเป็นศูนย์กลางของคนหลากหลายชาติพันธุ์เริ่มแสดงบทบาทการอนุรักษ์และฟื้นฟูวัฒนธรรมชุมชนที่มีในอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีทำให้ผู้รู้ถ่ายทอดเรื่องราวพร้อมกับบทเพลงเก่าๆที่ข้ามแดนไปมาระหว่างกันของคนทั้งสองฝั่ง โดยใช้บทเพลงทำหน้าที่เสียงของชาติพันธุ์กะเหรี่ยงแห่งบ้านปรังกาสี
เล่าถึงแบบประเพณีกะเหรี่ยง สืบทอดลูกหลาน คือให้ลูกหลานรับรู้ว่า เออ ยังมีประเพณีกะเหรี่ยงแบบนี้นะนี่ค่ะ
ร้องกันมานานหรือยังคะ
ร้องนานแล้วค่ะ ชั่วปู่ย่าตายายนะคะ
ก็มาร้องทุกปีแหละปีที่แล้วก็ร้องของบนนู่นไง
ค่ะ
ก็
ถ้ามีงานบุญวัดเขาก็จะเชิญให้มาร้องใช่ไหมคะ
เชิญ เชิญมาร้อง
เออเพราะว่าเดี๋ยวนี้เหลือคนร้องไม่เยอะแล้วหรือว่าไง
ทุกปี ไม่ค่อยมีแล้ว ไม่เยอะแล้ว มีเลย พวกเรานี่แหละ กลุ่มนี้กลุ่มเดียวแหละขอชมมาคนอื่นก็มีเขา ไม่ก็มาลองหรอก
ความหมายของบทเพลงกะเหรี่ยงโผล่นะคะที่เล่าเรื่องวิถีชุมชนค่ะมีดนตรีหนึ่งเดียวผสมไปกับเสียงปรบมือก็ฟังเพราะแล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วนะคะเพื่อที่จะเล่าเรื่องราวของชุมชนด้วยแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยค่ะจะได้ยินการมาร้องเพลงร่วมกันแบบนี้น้อยลงค่ะจะเหลือเฉพาะในงานบุญหรือว่าในลานวัฒนธรรมชุมชนเท่านั้นนะคะซึ่งที่ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีก็มีวัดปรังกาสีนี่แหละค่ะเป็นหนึ่งในศูนย์กลางนะคะที่ฟื้นฟูแล้วก็รักษาวัฒนธรรมชุมชนกะเหรี่ยงโผล่ค่ะ
ยูจุปอดับพอละไทยละพือไทยเวมาไกชุได้
ไม่น้อยกว่า สี่สิบ ปีที่สมหมายดำขำหลงไหลในเสียงของแมนโดลินและเล่นจนเป็นเครื่องดนตรีประจำตัวโดยเรียกว่าพิณกะเหรี่ยงตามคนรุ่นก่อนพร้อมกับเล่นเพลงพื้นบ้านที่ส่งต่อมาจากครูดนตรีในอดีตแต่งเนื้อร้องทำนองไว้หลายเพลงมักมีเนื้อหาเล่าถึงวิถีชีวิตที่มาของชนเผ่าไร่ข้าวและความรักก่อนนำมาประยุกต์เล่นกับเครื่องดนตรีพื้นบ้านอื่นๆเช่นกลองและพิณซึ่งต่างหมู่บ้านยังมีดนตรีที่เรียกนาเด่งหรือเตนาบรรเลงแสดงถึงเครื่องดนตรีของกะเหรี่ยงผืนป่าตะวันตก
เวลาว่างก็อาจจะมาเล่นเล่นแบบเล่นคนเดียวอย่างเงี้ยเล่นไปร้องไป ครับ นอกจากวันที่เขาเรียกไปให้ร้องเพลง ให้หน่อยก็ไป มีงานมีอะไรต่างๆครับ อย่างงานแบบเนี้ยก็มาหลวงพ่อบอกว่าให้มาหน่อยก็มา ตอนนี้น้อยมากเขาจะไม่ค่อยสนใจ สนใจพวกเสียงดังๆอ่ะไอ้พวกเสียงเศร้าๆนี่เขาจะไม่ค่อยสนใจพวกวัยรุ่นนะเขาไม่สนใจ
ที่ผ่านมาก็ยังมีกิจกรรมคือลำตรงประยุกต์ ที่แต่ก่อนก็ยังทำมาอยู่ครับแต่ช่วงนี้ช่วงโควิดมันก็เลยหายไปคือใช้ ทำนองจาก เพลงนะครับแล้วก็มาลำไล่ลำกัน
บทเพลงของกะเหรี่ยงบ้านปรังกาสีมักอยู่ในการละเล่นรำตรงและฉลองประเพณี เช่นขึ้นปีใหม่ งานสักการะเจดีย์คู่เดือนสี่ งานผูกข้อมือเดือนเก้า และบุญเข้าใหม่ ซึ่งในชุมชนมีลานบรรเลงเพลงกะเหรี่ยง มอญ เพลงไทย ทำให้บรรยากาศสนุกเพลิดเพลินและผ่อนคลาย อีกทั้งยังสะท้อนชีวิตเรียบง่ายของหมู่บ้านชาติพันธุ์ น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน
Kondo yo we we lo ti ko. Su ya to.